สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ เราอยู่ใน Ragnarok Monster World นะครับ วันนี้วันนี้เพิ่งเปิดตอนเที่ยงนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดได้เลย ไม่ต้องใช้โค้ดใช้อะไรเลยนะครับ ก็มันก็จะมีแจกตัวละครแต่สุ่มนะ คืออันนี้มันก็อยู่ที่ดวงด้วย บางคนก็ได้ตัวดีนะครับ อันนี้หมีได้อะไรเนี่ย เมลูซ่ากับเอ่ออะไรเนี่ยพี่แดก แต่มันก็เล่นได้อยู่นะ คือแนะนำก่อนการเล่นเกมนี้เอาแบบเข้าใจง่ายๆหลักๆเลยนะ มันจะมีในส่วน skill อาชีพครับ ซึ่งตอนนี้ยังเป็น Novice อยู่เห็นไหม ต่อไปก็ค่อยเลื่อนขั้นเป็น Swordsman Magician อะไรแบบนี้ มันก็จะมี skill เอาไว้ support นะครับ ตอนนี้มีแค่สามอาชีพเนาะ ก็เดี๋ยวมารีวิวระบบคร่าวๆก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนอาชีพอะไรเดี๋ยวไงเดี๋ยวว่ากันนะครับ deck นี่หมีไม่แน่ใจว่าสุ่มหรือเปล่าแต่คิดว่าสุ่มนะ วิธีการอัพใช่ไหมครับ ก็คือเราต้องหาตัวซ้ำครับ ของตัวละครตัวนั้นนี่กดอัปเกรดเห็นไหมครับ ก็คืออาจจะต้องเปิดเยอะครับ ถ้าถ้าเปิดน้อยมันไม่มีตัวเห็นไหม เราใช้ตัวเดิมของตัว monster ตัวนั้นครับเอามากิน แต่หมีเคยลองกินตัวหนึ่งมันขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองอะอย่างนี้ต้องอาจจะต้องกินสัก สี่ห้า ตัวกว่าจะอัพหนึ่งเลเวลนะครับ ก็คือเกมนี้ต้องเน้นเน้นเปิดกาชาเยอะแน่นอนนะ ไม่งั้นก็อัพตัวไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองอัพตัวขาวดิ ตัวขาวธรรมดาทั่วไปมันน่าจะอัพง่ายนะ เห็นไหมสองตัวติดแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองอะโอ้โห ต้องกี่ตัวเนี่ย ประมาณสี่สิบหกตัวเหรอ โอ้โห แปด อัพเลเวลหนึ่งนี่ใช้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ อ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UgPhone นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น สิบ เกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่า ต่อไปในเรื่องราคานะครับ ยู วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบ บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน จี วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบสอง บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ จี วี ไอ พี เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับผมยังไม่ได้เปิดอะไรมากนะเนื่องจากโค้ด beta นะครับ ก็อันนี้ก็จะมีรอกล่องให้เปิดการ์ดนะครับ เราสามารถใช้เงินเงินเติมนะ ต้องเป็นเงินเติมนะครับ เป็นเงินเขียวอะสามารถกดแบบเออข้ามเวลาได้นะครับ จะมีโอกาสออกตัวแรด้วย แพงไหมวะเนี่ย เดี๋ยวมีขอลองดู rate หน่อยดิสามสิบโอ้โหร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเลยเหรออะไรอย่างนั้นเหรอ เนี่ยตัวหนึ่งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองอะอย่างนี้ต้องไปหาแดกให้ได้อีกสี่ตัวนะครับ โอ้โห ไปเล่นต่อครับ พยายามพยายามเล่นให้เร็วว่าอัพไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวมันก็ได้ของครับ โอ้ตะกี้พลาดไปนิดเดียวเองอะโอ้ถ้าเกิดตะกี้หมีกันทันเขาก็ตายแล้วนั่นน่ะแลกกันแต่เราตายก่อนนะครับไม่เป็นไร อ่าอันนี้อันนี้เดี๋ยวหมีจะรอก่อนครับ อ่ะ กอบบินมาแทงหน่อยครับ แล้วก็อัญเชิญตัวสุดยอดของข้า โอ้โหเยอะๆอย่างนี้เอาธนูลงเลยครับ นี่นี่ธนูลงหาหามาหาเราคุ้มหายเรียบครับ แล้วก็น้องเต่าเราตีแรงนะครับ เดี๋ยวจะตาเราบุกบ้างนะ อันนี้เขาบุกพลาดครับเขาบุกเข้ามาตายเองหมดอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บสะสมแดกครับ เต่ายิง โอ้โหเขายิงธนูคืนบ้างว่ะ เอาเรื่องจัดๆเลยว่ะ พี่เต่าเออไม่ทันแล้ว อย่างนี้เต่าไปเดินหน้าเต่าก็จะตาย เต่ามันตีแรงแต่ตัวมันนิ่มมากครับ เห็นไหมดูเต่าตีดิ เต่ามันตีที โอ้โหโกเลมนี่ เฮ้ย อย่างนี้มีโอกาสชนะเลยนะเนี่ย เอาให้จบเลยไหม เออหมีจะบุกซ้ายขวาเลยครับ เอาดิ ชิบหายแล้วหมีลงผิดว่ะ นี่จริงเอาธนูมาดีกว่า โอ้เต่าตายอย่างงี้ อุ้ยเต่าเฮยิงแตกหมดเลยว่ะ เออ เต่าเอาเรื่องว่ะ เออเต่าแตกครับ เหลือขีดเดียว ไม่เป็นไรครับ นี่เราเรียกเต่ามาต่อครับ ให้เต่าออกบ่อยวะ นี่ไง เต่าเฮยิงสองทีตายนะครับ เอาใหม่ครับ เขาเนี่ยแหละมึงเจอนารูโตะแน่ เดี๋ยวก่อน เจอวิชา นารูโตะมาสิบสองตัวยาวิชาแยกล่างพันล่างครับ วิ่งเข้าไปเลยตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเรียกแดกอีกตัวหนึ่งน่าจะชนะเลยครับ เฮ้ยหมีดีกว่า หมีแทงโหด มันยังไม่ว่างอ่ะ เอออย่างงี้ไม่รอด อุ้ยโอ้โหเขาอยู่อย่างงี้คุ้มครับ เอาธนูลงยิงโดนหมดเลยตาย เออ ก็ยังสูสีอยู่นะครับตอนนี้ เฮ้ยเขาบุกเขาบุกหนักแล้ววันต้องเอาแดกเข้ามากัน เดี๋ยวเอานี่กันแล้วกัน เออ โอ้ยโกเลมแตกแล้ว ยังครับ โกเลมยังไม่แตกนะครับ แต่ก็จะไปสวรรค์แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องรอแดกก่อน แดกก็มัน อ่ะ แดกมานี่ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวรอตัวแทงก่อน นี่แดกตีดีครึ่งหลอดแล้วแดกมันดูดเลือดด้วยครับ ค่อนข้างดีมาเอาฟีเวอร์แล้วว่ะ นี่เดี๋ยวหมีจะดักครับ เอาเต่ายิงตรงนี้มันน่าจะตายหมดเลย โอ้ย มันมาตีเต่าแล้วแย่แล้ว ยิงมันไปก่อนแล้วกันโอเค ตอนนี้เราบุกเข้าไปตีมันข้างในเลยครับ เฮ้ยเขาเรียกมาเราก็เรียกครับ นี่เราซิงโคโชกังไปครับ เออบุกไปครับตอนนี้ เอาพี่หมีมาครับ พี่หมี พี่หมีบุกเข้าไปเลย เหลือสามสิบวิ นี่เจอเต่าสองตัวครับ เต่านินจา บรรลัยแล้วไม่มีใครแทงเต่า เดี๋ยวเราต้องเอาตัวแทง เฮ้ยเหนียวธนูยิงครับ นี่ธนูยิงกระบาลครับเอ้ย วิชานารูโตะห้าสิบจังหวะนี่มาแล้วครับนารูโตะบุกมาแล้วตอนนี้เออโอ้โห บุกอย่างเดียวครับ ตอนนี้ไม่สนแล้วยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไป อะไรวะหมดเวลาเราก็แพ้เหรอทั้งทั้งที่คะแนนเรานำอย่างเงี้ย อ้าวชนะโอเคครับ อ๋อหมดเวลามันก็ดูที่คะแนนใครเยอะกว่ากันนะครับประมาณนี้ ก็คือสรุปง่ายๆเกมนี้เป็นเหมือน ที ดี อ่ะเพื่อนๆเคยเล่นใช่ไหมใครตีฐานก่อนก็ชนะเอาประมาณนี้แหละ เอาเดี๋ยวมีเล่นให้ดูทั้งสองตาแล้วกันนะครับเผื่อใครที่แบบชอบในแนว ที ดี เป็นตัว Ragnarok วางแผนอะไรก็ว่าไปนะ แต่เกมนี้พูดจริงนะเปิดตัวละครได้เทพมีผลมากครับอ้าวเขาเต่ากับเต่าอ้าวเต่าแพ้แดกคูล่าดูดเลือดครับ เอานี่มาชนก่อนเลยครับเอาแดกมาสยบปัญหาทุกอย่างแล้วก็เอานี่เต่าเฮบุกเข้าไป เขาก็จะเสียฟรีๆหนึ่งตัวเลยครับ ไปเลยแดกคูล่าแล้วเดี๋ยวเอาเต่าไปนี่ต่อเลยครับนี่แค่นี้โกเลมมันน่าจะตายแล้วครับอ้าวเอ้ยเขาเอาแดกมาแต่ไม่ทันแล้วครับเขาโดนแดกแล้วดูดเลือดฟรีครับว้าวว้าวอ้าวอย่างนี้ก็วิชาโนวิธนูสายฝนหนึ่งพันดอกคือเรียบร้อยโกเลมแตกมาแล้วครับตอนนี้เฮ้ยอะไรอุ้ยมายาเลยเหรอโอ้โหนี่ต้องเจอนารูโตะพันล่างยานารูโตะนี่ไงมายาเหรอนารูโตะกระโดดถีบโอ้ยเฮียมายามันตกตายหมดเลยว่ะ แย่แล้วครับตอนนี้โดนลุมกระทืบครับ นี่ต้องมีแทงสักตัวโกเลมไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ไอ้กอบบินคุงเนี่ยเนี่ยเราเอาหมีหมีหมีเลือดถึกครับ เราจะบุกเข้าไปตีฐานมาแล้วครับตอนนี้เออ รอหมีครับหมีอ้าวได้หมีแล้วโอเคไปหมี ไปเลยหมีแทงหน่อยดาคูล่าอย่าเพิ่งตายถ้าอย่างนี้เราก็ยังมีโอกาสชนะเร็วครับเออเต่ายิงเข้าไปเออเต่าตายแล้วเออ เอออย่างนี้หมีไม่ไหวครับแต่ก็ฝากรอยแผลไปครึ่งหลอดนะครับ อันนี้ทำไงก็ดาคูล่าเหมือนเดิมครับรอ จริงๆมันมีวิธีนะเรายังไม่ต้องลงรอรอให้เขาลงก่อนแล้วเราค่อยลงครับมันจะได้เปรียบกว่าอุ้ยอย่างนี้ต้องช่วยแดกครับมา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 นี่ธนูยิง เนี่ยเราตายก่อนไปวะเนี่ย ไม่สนครับหนูวิชาคาถาแยกเงาพันล่างเอาเขาก็แยกเงาพันล่างเหมือนกันว่ะเออเออเดี๋ยวรอเต่าเต่าแรง เออแดกไม่ไหวแน่เลยว่ะไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเต่ามันยิงทีเดียวโดนหมดยังไงล่ะเออแดกจะตายแล้วเอออ๋อแดกแย่แล้วเออแดกเออ อ๋อแดกอย่าเพิ่งเหลือขีดนึงดูเลือดมันก่อนแดกเออแดกอย่าเพิ่งตายเออโอ้ยตอนนี้เราได้บุกแล้วครับเดี๋ยวต้องรอหมี หมีไม่ทันเอาเอาอันนี้ไปก่อนโกเลมก่อนแล้วกันเออไม่ได้ยิงโอ้โหตายฟรี ถ้าเกิดตะกี้ได้ยิงก็มีโอกาสชนะนะครับ หนีบุกไปเลยครับช่างมันแล้วผมไม่สนแล้ว ลูกธนูยิงไปให้หมดเลยมีอะไรใส่เข้าไปไม่ต้องสนไม่ต้องยั้งฆ่ามันให้ได้พวกเราบุก นารูโตะกระโดดถีบนารูโตะกระโดดสับครับเออเรียบร้อยครับบ้านแตกครับบอกเลยโอ้โห อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะแค่นี้ก็น่าจะรีวิวคร่าวๆนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นกล่องไหมถ้าเกิดเพื่อนๆเติมเงินตอนนี้มันก็ได้ตัวใช่ไหมมันก็จะได้เปรียบกว่าเยอะนะครับประมาณนี้ แต่อันนี้ก็ยังมันยังไม่มี tier บอกนะว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งนะครับ เท่าไหร่วะสักสามร้อยบาท อะไรเนี่ยพื้นฐาน อุปทานทันทีคืออะไรวะ โอ้ได้ได้เพชร โอ้ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท หีบแบล็กมอน เปิดหนึ่งไอ้เหี้ยเกมแม่งโค้ด beta โผล่มามันก็เติมมาเลยเหรอวะ แต่อันนี้จะแจกกล่องเยอะๆเออให้ให้คนเขาได้ไปลองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะเออ โค้ด beta ก็เอาแล้วนะเนี่ยยังไม่ทันไรเลย มีกล่องไหมครับเอา พี วี พี ชนะห้าครั้งขอหน่อยครับ ขอตัวแบบแบกๆหน่อยเอาเปิดกล่องซะหน่อยเออครับอ่ะเข็มขัดทอง อะไรเนี่ยโอ้โหไม่ได้ตัวทองเลย อืม ได้ตัวซ้ำหมดเลย โอ้ย ได้สามตัวซ้ำครับได้นกปิโกะอ่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ติดไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นป่ะคือถ้าเกิดเพื่อนๆ up level ตัวละครถ้าติดเนี่ยมันจะได้ status ของ fail ครับโอ้โหแล้วแม่งว่าจะหาตัวครบ เอ้ยแค่เห็นก็ซีดแล้วและตัวทองอีกนี่จะทำไงครับเนี่ยต้องเอาตัวซ้ำของตัวนั้นอะ โอ้โห มีว่าแดกก็เก่ง อ่ะแค่นี้ครับก็เป็นการระบบเอ่อรีวิวคร่าวๆของ Ragnarok Monster World นะครับก็เป็น แอล ที ดี ก็ตัวละครก็คือเป็น Ragnarok ไปเลยนะครับเดี๋ยวจะมีเปลี่ยนโครงเปลี่ยนคลาสอะไรด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวถ้าเล่นถึงเดี๋ยวหมีค่อยมารีวิวแล้วกันนะครับก็อันนี้มาเป็นระบบคร่าวๆก่อนนะครับ อ้าวเปิดได้แล้วนี่ว่าเฮ้ยอาจจะได้ตัวทองก็ได้นะเนี่ย โอ้โหเงิน โอ้โหตัวเฮ้ยโคโบโคโบน่าจะดีนะเพราะว่ามันเป็นมันเห็นมันถือโล่มันน่าจะแทงอะ หมีว่าดีกว่ากอบบินแน่นอนนะ นี่โคโบมันต้องถึกแน่เลยอะ นี่เราสามารถเห็นไหมพอเราได้ตัวเราก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้นะครับนี่เด็กเราเห็นไหม ซูฮีไม่ค่อย work เลยอะลงไปตายตลอดเลยอะ โอ้ แต่ปิโกะวิ่งไวดีนะ เออ อ๋อ มีรู้แล้ว มีรู้แล้ว อย่างนี้ เพื่อนๆเห็น เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมที่มันเป็นไอคอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมไอคอนที่มันเป็นรูป tower เนี่ย ไอตัวพวกนี้มันจะวิ่งทะลุเข้าไปตีหอคอยแล้วอย่าง golem อย่างไอปิโกะเงี้ย เห็นไหม แต่ถ้าเกิดเป็นแท้งมันก็คือเดินเข้าไปแท้งเลยที่เป็นรูปโล่เห็นไหมถ้าเป็นสายโจมตีก็คือเดินไปเจอตัวอะไรก็ตีก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีอยู่สามระบบใช่ไหมส่วนไอไอที่มันเป็นคล้ายๆเป็นรูปพลังอย่างแดกอย่างโซฮีนี่จะคือจะโจมตีไกลครับ แค่นั้นเองมีสี่ระบบ อ่ารีวิวระบบคร่าวๆนะครับ แล้วเพื่อนๆเล่นแล็กมอนเตอร์เป็นไงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ